นานเท่าไรที่ต้องอยู่กับความเงียบงัน มองรูปคู่เราน้ำตาก็ยังไหล พยายามจะลืม พยายามจะผ่านพ้นไป แต่ในใจยังทรมานกับการลืมเธอไม่ไหว เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง เจ็บช้ำเจียนตาย เมื่อรู้ว่าเธอมีคนใหม่ คนที่เธอเลือกเดินก้าวไปไม่ใช่ฉัน ภาพเธอที่หัวเราะ ภาพเธอที่กอดใครคนนั้น ยังคอยตามหลอกล่อนในทุกวันทุกคืน เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง
จะต้องนานเท่าไหร่กว่าหัวใจจะหายดี หรือมันไม่มีวันที่ฉันจะลืมเธอได้ โลกยังหมุนไปฉันยังยืนอยู่ที่เดิมในเงาของความหลังที่ไม่มีวันเลือนหาย
เธอจะไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง
จะต้องนานเท่าไหร่กว่าหัวใจจะหายดี หรือมันไม่มีวันที่ฉันจะลืมเธอได้ โลกยังหมุนไปฉันยังยืนอยู่ที่เดิมในเงาของความหลังที่ไม่มีวันเลือนหาย
เธอจะไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดายทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง เธอจากไปพร้อมคำบอกลาที่แสนง่ายดาย
ทิ้งไว้แค่รอยแผลที่ยังฝังลึกในใจ บอกตัวเองให้พอ แต่สมองมันไม่ยอมเข้าใจว่าต่อจากนี้ข้างเธอไม่ใช่ฉันไง